สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็จะมาพาไปพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจของอัปเดตใหม่ในอนาคตกันนะครับ เออ แต่ว่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังมองข้ามอยู่ เพราะว่ามันยังแบบยาวไกลนะ แต่ในมุมมองผมเนี่ยแม่งโคตรน่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นมาก อ่ะสำหรับเรื่อง Silent Salt ใน patch ต่อไปเนี่ยรู้กันอยู่แล้ว Lilia Wake เนี่ยรู้กันอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็น patch ต้นปีใช่ไหมทางเกมเขาก็ได้มีการ stream เกี่ยวกับข้อมูลไปเบื้องต้นเนอะแต่ประเด็นในวันนี้จะเป็นเรื่องของ collabo ใหม่นะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมาก จะเข้ามาในช่วงปลายปีนะครับ ประมาณพฤศจิกาเนอะถ้าจำไม่ผิด โอ้โห เรียกได้ว่า collabo เนี่ยถ้านับที่เป็นทางการหรือว่าล่าสุดที่เป็น collabo ใหญ่นะครับ ทางเกมคือทิ้งไปนานมาก ตั้งแต่อ่า บี ที เอส เลยนะครับ น่าจะประมาณ สอง ปีกว่าๆได้แล้วเนี่ย หนุ่มหล่อของเรา <laughs> แล้วมันจะเอากลับมาใหม่นะครับ แต่ไม่รู้นะว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาไปวิเคราะห์กันว่า ในมุมมองผมเนี่ย ผมคิดว่า collabo จะเป็น meta ไหม จะเข้ามาในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ อ่า ตื่นเต้นไหม ใครสนใจประเด็นนี้ไปลองดูกัน อ่ะเดี๋ยวไล่ทำไลฟ์ฟังก่อน จะได้อ่าวิเคราะห์กันได้ง่ายขึ้นนะครับ collabo ในเกมนี้เอามาหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือการ์ตูนญี่ปุ่นในยุคเก่าเลยนะครับ ไหนวะอ่าเป็นเทลกับโซนิกนะครับ เป็น collabo แรกสุดของเกมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนอะเออจะเรียกว่าญี่ปุ่นจ๋าได้ไหมมันก็หลายประเทศแต่ว่าก็ได้ อ่ะ ก็มีโอกาสที่อนิเมะต่างๆเนี่ยจะเข้ามา ซึ่งเกมอื่นอ่ะเขาก็มีการอนิเมะเข้ามาเนอะไม่ว่าจะเป็นอะอะไรที่มันดังๆเออไททันหรือว่าจะเป็นดราก้อนบอลแล้วเนี้ยก็มีการ collab ในหลายเกมนะครับ อันนี้ก็คาดหวังได้ว่า เอ้ย มีโอกาสนะ ถ้าเป็นอนิเมะอยากได้เรื่องไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต่อมา ต่อมาก็จะเป็น ดิสนีย์นะครับ ดิสนีย์นี่ก็เป็นอ่าแนวเขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ เป็นการ์ตูนเหมือนกันแต่เป็นแอนิเมชันซึ่งก็แป๊บหนึ่งนะ หาตัวอย่างนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งอ่าอันนี้ก็จะเป็นโซนยุโรปก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่เครือนี้จะเข้ามานะครับ ทุกคนชอบสไตล์นี้ไหมเออมีเรื่องไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้ แต่อันนี้จะเข้ามาในรูปแบบของอ่าแขกผู้มาเยี่ยมเมืองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่แบบอ่าเข้ามาแล้วแต่ว่าตัวละครเนี่ยจับต้องไม่ได้ แค่มาเดินในเมือง มาเล่นนู่นเล่นนี่เท่านั้นไม่สามารถเอามาใช้ได้ แต่ว่า collabo นี้ก็จะมี buff ที่ให้กับอาณาจักรบ้างนะครับ ถ้าใครเก็บครบตามที่เขากำหนดเนี่ย แต่ผมไม่ได้ครบนะ ช่วงนี้ขี้เกียจนะครับ แล้วก็ล่าสุดเป็น บี ที เอส นะ อย่างที่รู้กัน ซึ่ง บี ที เอส นี่ก็จะเป็นวงของทางเกาหลีเขานะครับ เป็นบอยแบนด์ใช่ไหม แล้วเข้ามาก็โคตรเก่งเลย อันนี้คือเป็นที่ฮือฮามากว่าแม่งเก่ง แล้วก็ใช้งานได้เป็น meta เป็นปีเอางี้ดีกว่า จนแบบ ขึ้นจนแบบต้องมี Snapdragon มาแทนมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดังนั้นมันครอง meta นาน อันนี้ก็เลยมีผลเกี่ยวกับเกมมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนพอเห็นภาพแล้วว่ามันมีทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่าคุกกี้ไก่กา หรือจะเป็นคุกกี้เยี่ยมเมือง หรือจะเป็นคุกกี้ที่เทพ โอ้โหมีโอกาสเป็นได้ทั้งสามหน้า และก็มีโอกาสที่จะ กลับเข้ามาในทุกรูปแบบที่เราพูดเนี้ย เดี๋ยวลองวิเคราะห์กันว่าในแต่ละแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค ประเด็นแรก ในมุมมองผมนะ ถ้าเกมเอาเข้ามา ซึ่งลิขสิทธิ์ในการ collab น่าจะประมาณหนึ่ง เออ ในยุคนี้น่าจะน่าจะแพงประมาณหนึ่งเนอะ ต้องต้องเรียกให้คนเนี่ยกลับมาเล่นได้ไอเทลโซนิกในช่วงแรกที่มันขายได้เนี่ย เพราะว่าในสมัยนั้นนะ ตัวละครอาจจะยังไม่ค่อยได้เยอะมาก และก็มันถือว่ามันน่าสนใจ เพราะว่าเป็น collabo แรกไง คนก็เลยอาจจะตามเก็บกัน แต่ถ้าสมมติว่าเทลโซนิกเนี่ยกลับมาเปิดใหม่ในยุคนี้นะครับ ผมว่าขายไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่สามารถใช้งานได้จริง ถูกไหมครับ โคตรไก่กา อย่าว่าแต่ยุคนี้เลย ยุคก่อนเนี่ยตัวละครไม่ได้เยอะมาก มันยังสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ อาจจะมีกลับมาเป็นตัว bug เออใช้ว่าตัว bug ในทีมตีบอสบางอย่าง เพราะมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเออ เป็นแค่ช่วงสั้นๆ ซึ่งถ้ากลับมาในยุคนี้แล้วเป็นแค่นี้นะครับ ผมว่าคนด่ายับ ซึ่งเกมไม่น่าจะเอามา ถ้าเอามาคงโดนด่า ต่อมาเป็นแขกผู้เยี่ยมเยือนในเมืองนะครับ อย่างดิสนีย์เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ยอดก็คงจะไม่ได้พุ่งมาก เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรที่มากมาย ไม่สามารถเอามาเล่นได้จริง เออ อันนี้ก็จะได้แค่ประมาณหนึ่ง อย่างคนที่เขาเก็บ buff เนี่ยก็อาจจะได้แหละ แต่โดยรวมนะผมมองว่า buff ที่ให้มาถ้าให้มาน้อย คนก็อาจจะไม่เติมเปิด เออ คนอาจจะไม่ได้เติมเล่น ซึ่งยอดใน patch เนี้ยผมว่ามันก็จะได้แค่แบบ top serv จริงๆ หรือคนที่เขาเนี่ยต้องการจะเก็บตัวละครที่ชอบจริงๆนะครับ ก็อาจจะน้อยกว่าตัวละครที่มันแบบใช้งานได้จริงมากกว่า ถูกไหม แต่กลับกันใน patch ของ บี ที เอส เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคนเล่นเยอะมาก ช่วงนั้นเกมบูมมาก อาจจะเป็นเพราะแฟนคลับของวงนี้เขาก็มีเยอะ รวมถึงตัวละครที่มันเก่งจริงๆ ซึ่งถ้ามันเก่งจริงอะต่อให้ไม่ใช่แฟนคลับ หรือว่าไม่ใช่คนที่อะไรมากมาย แต่มันจำเป็นต้องใช้ ทุกคนก็ต้องตามล่ามัน อย่างบางคนเนี่ย เฮ้ย ใกล้จะหมดการันตีแล้วเติมดีไหม อีกนิดเดียวเราจะได้ตัว ก็คงจะเติมกันใช่ไหมครับ ดังนั้นผมมองว่าเอาตัวละครโคลาโบใหม่เข้ามาในอนาคตเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้จริง จึงจะสามารถเรียกยอดเติมจากผู้เล่นได้ และต้องเก่งแบบ บี ที เอส ด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงที่มันเข้ามาเนี่ย ถ้าดูจากไทม์ไลน์นะ น่าจะไล่เลี่ยกับ Lily Awake หรือเปล่า เออ หรือเปล่า อาจจะบวกลบกันเล็กน้อยนะครับ และทีนี้แหละ meta ถ้ามันเก่งแบบ บี ที เอส เก่งเป็นปีเนี่ย น่าจะกระทบยาวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสมมติถ้ามันเก่งเนี่ยเข้ามาน่าจะเป็นเกรดไหนใช่ไหม ก็แน่นอนเกรดนะครับ ผมคิดว่าจะเป็น special นะ นี่เห็นไหม เป็น special เป็นนี่นี่ก็เป็น special ดังนั้น ถ้า collabo ใหม่ก็อาจจะเป็น special กันทั้งแก๊งเลย แต่เราไม่รู้ไงว่าตัวไหนจะเข้ามาบ้าง หรือว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นได้ทั้งอนิเมะแอนิเมชันหรือเป็นวงดนตรีของทางประเทศใดประเทศหนึ่งก็ได้เหมือนกัน อาจจะไม่ต้องเป็นเกาหลีจ๋าก็ได้ก็ต้องรอดูนะครับ ทุกคนคิดว่าเป็นประเทศไหนอ่ะทีนี้กลับมาที่ประเด็นว่าถ้ามันเป็น meta ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวะอ่าณเวลานี้นะครับตัวตัวละครที่ตึงๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะไม่ร่วงแน่ๆนะน่าจะไม่ร่วงแน่น่าจะเป็น Eternal เนี่ยน่าจะได้อยู่ แล้วก็ Silent Salt ของ patch ต่อไป แล้วก็ Lily Awake สามตัวเนี้ยน่าจะได้ยืน meta ต่อใน patch อีก สามสี่ เดือนข้างหน้า เพราะว่าตัวมันยังสดใหม่แล้วก็เก่งมากโฮลี่ตัวหนึ่งเออโฮลี่หนึ่งตัวที่มีโอกาสที่จะได้ยืนหยัดในช่วงเวลานั้นนะครับ ดังนั้นตัวใหม่คาดว่านะ ถ้าจะสามารถใช้งานได้จริงเนี่ย แล้วไม่ได้กระทบกับตัว meta หลักของเนื้อเรื่องนะครับ น่าจะเป็นสายรักษาว่ะ เออ ซึ่งสายรักษาในโดเอลมันก็ยังสดใหม่นะ แต่ว่าทีมอ่ะมันสามารถที่จะเอา special เข้ามาทดแทนได้เว้ย อย่างถ้าเป็นตัว heal ก็จะเป็นทีมสอง heal ได้ อาจจะมายืนคู่โดเอล หรือไม่โดเอลก็อาจจะร่วงในอีก สอง เดือนข้างหน้าก็ได้นะครับ เพราะ super epic บางทีก็ไม่ได้ยืน meta นานใช่ไหม อย่างโดเอลเนี่ยก็เป็น meta ในในช่วงต้นเดือนนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ยังถือว่ายังสดใหม่ถ้านับไปอีกประมาณ สองสาม เดือน ก็มีโอกาสที่จะร่วง meta นะครับ ดังนั้น ดังนั้นนะครับ ผมคิดว่าตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาและเป็น collabo เนี่ยน่าจะไปทาง support ไม่ก็รักษามากกว่า ซึ่งน่าจะมีความเป็นอมตะด้วยแหละ มันจะได้จัดทีมได้ง่ายนะครับ อย่างอย่างเนี้ยอย่างพวกบันนี่หรือเกต special อะไรพวกเนี้ยมันเป็นอมตะมือใหม่ก็จะเล่นได้ง่ายอย่าง บี ที เอส อะไรพวกนี้นะครับ มันมีความแบบ chill ในการเล่นในการอะไรพวกนี้มันไม่ต้องซับซ้อนเท่ากับตัวที่มันตายได้ถูกไหมจับใส่ทีม heal ไป heal คู่ heal เดี่ยวสบายๆดังนั้น ในมุมมองผมนะคิดว่าเป็นสายไม่ support ก็รักษา ส่วนจะมาแทนตัวไหนนะครับ ดูจากไทม์ไลน์แล้วก็ตัว meta ในช่วงเวลานั้นนะถ้าจะแทนจริงๆ คงจะแทนสายรักษาหรือไม่ก็ตัว damage สักตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเก่า ถ้าจากไทม์ไลน์ตัวละครที่เก่าแล้วมีโอกาสร่วงนะครับ ก็คงจะเป็น Eternal ต่อให้มันแบบยังถือว่าสดใหม่ช่วงเวลาเนี้ยแต่บวกไป สาม เดือน แล้วสมมติว่าป้าโฮลี่ยังอยู่ ยังมีไซเลนซอลมายืนด้วย มีลิลลี่ Awake ด้วย ใช่ไหม และถ้าโดเอลยังเป็น meta อยู่ก็ต้องเป็นเจ้า collabo ใหม่เนี่ยยืนคู่กับโดเอลในแนวหลัง เออ ดังนั้นตัวนี้อาจจะกระเด็นแต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะมาแทนโดเอลเลย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นด้วย เพราะ super epic เนี่ย meta ก็ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วนะ ไม่น่าเกลียดนะครับอ่ะทุกคนคิดว่าจะเป็นแบบไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้ แต่ในมุมผมนะย้ำอีกครั้งคิดว่าน่าจะเก่ง ถ้าไม่เก่งเนี่ยคนไม่เติมแล้วเสียค่าลิขสิทธิ์ไปแพงคงจะโดนด่าครับ คงจะไม่คุ้มทุนถูกไหมอ่าทุกคนอยากให้เรื่องไหนมา อยากให้วงอะไรมา คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับอัปเดตใหญ่ ใน patch ต่อไปเนี่ยสามารถไปตามได้ที่ทางแฟนเพจของเกมก็ได้นะหรือไปดู stream ย้อนหลังก็ได้ มีหมดบอกหมดว่า patch อะไรจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้มีประมาณนี้เนอะลาไปก่อนสวัสดีครับ